โครงการชุมชนแชมเปี้ยน นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยลวิถี
สวัสดีเจ้า ตอนนี้น้องอยู่บนสกายวอล์กแห่งแรกของภาคเหนือ อำเภอเจียงแสน จังหวัดเจียงไฮ้เจ้า ตังบนนี่สามารถมองได้เห็นวิวของแม่น้ำโขงที่สวยงามขนาดเลย แล้วก็มองได้เห็นถึงสามประเทศเลยนะ ได้แก่ ไทย สปปลาว แล้วก็เมียนมาเจ้า และที่เห็นอยู่ตรงปูนก็คือหมู่บ้านซบคำซึ่งเป็นหมู่บ้านของน้องเองเจ้า มีประเพณีที่งดงาม แล้วก็มีตีแอลแหมนักเลย ถ้าพร้อมแล้วน้องจะปาไปแอลเจ้า ชุมชนบ้านซบคำ อำเภอเจียงแสน จังหวัดเจียงไฮ้ เป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายลาว ที่มีประเพณีเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่สืบทอดกันมายาวนานจนถึงทุกวันนี้เจ้า วันนี้เป็นวันออกพรรษา น้องก็ได้ร่วมตักบาตรเทโวโรหณะกับชุมชน ที่วัดพระธาตุผาเงาเจ้า เสร็จจากทำบุญน้องก็จะปาไปไหว้หลวงพ่อผาเงา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน ภายในวัดพระธาตุผาเงาแห่งนี้จะมีพระธาตุอยู่สามองค์ ก็คือ พระธาตุผาเงาที่ตั้งอยู่บนยอดหินก้อนใหญ่คล้ายรูปทรงเจดีย์ พระธาตุที่สองก็คือพระธาตุจอมจันทร์ที่ตอนนี้เหลือแต่ซากองค์พระเจดีย์ไว้ และถ้าขึ้นไปบนยอดดอยคำเป็นพระธาตุเจ็ดยอดที่ตอนนี้ทางวัดได้สร้างพระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์ขนาดใหญ่ครอบองค์พระธาตุไว้เจ้า บนดอยคำแห่งนี้ก็มีจุดชมวิวที่สวยงาม น่าจะถูกใจคนที่ชอบถ่ายรูป แล้วก็มีสกายวอล์กแห่งแรกของภาคเหนือก็อยู่ตรงนี้แล้วเจ้า และนี่นะเจ้าคือพิพิธภัณฑ์ผ้าทอล้านนาเจียงแสน อยู่ภายในวัดพระธาตุผาเงาเจ้า ซึ่งเป็นอาคารไม้สองจั้น จั้นบนจะจัดแสดงผ้าทอเจียงแสนลายต่างๆเจ้า และนี่นะเจ้าก็คือผ้าที่สำคัญในทางศาสนา ซึ่งใจประดับตกแต่งในงานสำคัญต่างๆเจ้า ตั้งลุ่มนี่เป็นกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองที่นอกจากจะส่งเสริมและก็ฟื้นฟูการทอผ้าแล้ว ยังสามารถสร้างอาชีพและก็สร้างรายได้ได้ตัวเจ้า น้องก็อยากขึ้นมาอุดหนุนผ้าทองงามๆของแม่ๆที่นี่นะเจ้า หรือว่าจะสั่งซื้อตีซีพอช็อปก็ได้เนอะ ป้าดโถผ้าทองงามงามงามขนาดเลยเจ้า ชุมชนบ้านซบคำยังมีตีภาคโฮมสเตย์ร้านอาหาร และก็ร้านกาแฟบรรยากาศดีๆแห่งนักเลยเจ้า และนี่นะเจ้าก็คือลูกประคบซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสมุนไพรของกลุ่มวิสาหกิจเจ้า ก็อย่าลืมมาอุดหนุนแม่ๆเขาเนอะเจ้า และประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน ที่น้องภูมิใจจะนัก ก็คือประเพณีไหลเรือไฟ สิบสอง ราศีซึ่งจังหวัดเจียงไฮ้มีอยู่สองแห่งเต่าอั้นก็คืออำเภอเจียงของ และก็หมู่บ้านซบคำแห่งนี้เจ้า หากมีเวลาน้องก็อยากขึ้นมาแอวหมู่บ้านซบคำอำเภอเจียงแสน จังหวัดเจียงไฮ้เนี่ยเจ้า
โครงการชุมชนแชมเปี้ยน นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยลวิถี